กราบนมัสการครับ สมหวังหมอยาดีครับจากกระทรวงแรงงานครับ โดยที่ทราบมามีแก่นของศาสนาก็คือเรื่องของ
อ่า
ทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว
อ่า
อยากจะทราบแนวปฏิบัติง่ายๆในฐานะคฤหัสถ์นะครับที่ ไม่ได้เดินจงกรมไม่ได้นั่งสมาธิแนวปฏิบัติง่ายๆในการปฏิบัติในชีวิตประจำวันที่จะทำให้จิตใจผ่องแผ้วครับ
อ่า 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 วิธีง่ายๆแล้วได้ผลนะ จริงๆแล้ว พระศาสดาตรัสไว้หลายพระสูตรที่ เราสามารถ ใช้ได้นะ หลักของฆราวาสชั้นเลิศมี4อย่าง หากินเป็นธรรมไม่เครียดครัด อย่าเคร่งเครียดกับการทำมาหาอยู่หากิน อย่างที่สองผู้เจ้าบอกทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำด้วย อย่างที่สามผู้เจ้าบอกว่าแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ นะ อย่างที่สี่ นะผู้เจ้าบอกว่าไม่กำหนัดไม่โมเมาไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น โยมจะมีรถมีบ้านมีอะไรก็มีได้แต่โยมเห็นโทษมันด้วยนะ อย่ายึดติดนะ อย่าเพลินกับมันนะ อย่างนี้ นี่คือสี่ฐานะ กามโภคีคนที่บริโภคกามพวกใด ทำได้สี่ฐานะนี้จัดเป็นกามโภคีชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นบวรชั้นสูงสุดกว่ากามโภคีทั้งหลายในโลก กำลังได้โสดาบันแล้วพวกนี้ นะ นี่คือง่ายๆเลย ถ้าขยับมานิดนึงก็คือ โยมฟังคำพุทธเจ้าเรื่อยๆโยมยังไม่ได้ปฏิบัติอะไรแต่ฟังคำพุทธเจ้าจนกระทั่งฟังบ่อยจนจำได้ พูดตามได้คล่องปากขึ้นใจ นะ นึก ในใจนึกได้อย่างอิทัปปัจจตาเนี่ยนะ เนี่ยบทที่พระเจ้าสวดด้วยพระองค์เองมีแค่นี้ นะ เนี่ยสวดไม่ถึง5นาทีก็จบแล้ว โยมสวดได้อย่างคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นว่าเข้าใจนะแต่ละบทเป็นชนะหมายถึงอะไรยังไงนะ ผู้เจ้ายืนยันว่าคนคนนี้ถึงจะขาดสติเวลาตาย ก็ได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพของเทวดานั้นเขาจะบรรลุธรรม อันนี้น่าสนใจมากเลย เพราะว่าคนขาดสติเวลาตายมันมีโอกาสไง เราเป็นทหารตำรวจเกิดถูกยิงตายอุบัติเหตุโดนระเบิด ขาดสติตั้งตัวไม่ทัน แต่สุตตะมี ฟังคำพุทธเจ้าตลอด พุทธเจ้าบอกยังไงก็ตามหลุดไปเป็นเทวดาแน่ เพราะอะไร การที่โยมฟังบ่อยมันคือการสร้างกรรมนั่นเองผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรมจำได้ไหม ผัสสะทางหูโยมเสพกรรมทางหูมากใช่ไหม มีการทำความเข้าใจมโนกรรม มโนกรรมแรงที่สุดด้วย กรรมเกิดตลอดเวลาเกิดอนุสัยความเคยชิน นะ เวลาจิตมันจะไปเกาะมันไปเกาะกับอะไร มันจะไปตามอนุสัยความเคยชินที่โยมเคยชินนั่นแหละ นะ มันไม่ได้ไปตามไหนถ้าโยมเสพอกุศลมากมันก็จะไปตามอกุศลที่โยมเคยทำมาก พุทธเจ้าจึงบอกอกุศลอย่าทำมากอย่าทำบ่อยนะ มันอาจจะยังทำอยู่อะแต่ถ้าโยมรู้ตัวรีบพยายามเลิก เพราะนั่นคือภพของเราข้างหน้าอบายรอแล้ว นะเป็นอย่างนี้ อีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าโยมระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เองก่อนตาย นะ หรือมีคนมาเปิดคำพุทธเจ้าให้ฟังก่อนสิ้นชีวิต นะอันนี้จะสิ้นสังโยชน์5ได้ และอันเนี้ยลองมาหลายศพมากเลยเมื่อเช้าก็แมปเลย2ศพมาบอกตอนเนี้ยมีแทบทุกอาทิตย์เลย มาบอกที่วัดเพราะเราเผยแผ่พระสูตรนี้ออกไปปุ๊บเนี่ยลองอ่ะมันต้องลองอ่ะว่าจริงหรือเปล่า นี่เขาก็ลองเลยศพปุ๊บเนี่ยเขาก็ถ่ายรูปมา ศพจะอาการเดียวกันคือตามที่พระเจ้าบอกผิวพรรณจะผ่องใส เมื่อหลายสัปดาห์ก่อน 2-3 สัปดาห์ก่อนก็มีตำรวจอยู่คน พี่สาวตาย ก็ ให้พระสูตรกับพี่สาวก่อนสิ้นชีวิต ผิวผ่องเหมือนกันเขาบอกเขาเป็นตำรวจก็เห็นศพมาหลายศพแล้วศพพี่เขาไม่เหมือนกับศพไหน นะ ศพเมื่อเช้าก็เหมือนกัน ออกมารถคันเดียวกันตายพอๆกันผ่านมาวันกว่าๆแล้ว นะ ของญาติเขา ตัวยังนิ่มอยู่เลย นะแล้วก็ผิวออกเหลืองแต่ศพอื่นอีก2ศพแข็งหมดแล้ว แล้วก็ซีดนะนี่คือความต่าง แล้วก็ที่มาบอกตรงนี้ไม่ต่ำกว่า น่าจะ100 ศพแล้ว นะเยอะมาก เพราะว่าคนอยากทดลองอะอยากรู้ว่าญาติตัวเองกำลังจะตายปุ๊บฟังพระสูตรเลย เอาซีดีไปให้ฟังเอาเทปเล็กๆไปจ่อข้างหูเลย ไม่ต้องกลัวว่าเขาไม่รู้เรื่อง ผู้เจ้ารับรองว่ารู้เรื่องแน่นอน ต่อให้นอนแบบเป็นเจ้าชายนิทรารู้เรื่องโยมกรอกหูไปเลย นะไม่มีเสียมีแต่ดีแล้วโยมตรวจสอบดูศพเลยผิวพรรณจะคนละเรื่อง นะกับตอนที่ก่อนตาย ผิวที่ออกมาเนี่ยที่ส่วนใหญ่เจอเนี่ยก็คือ ผิวออกสีเหลืองคล้ายๆอย่างนี้ หรือตำรวจคนนั้นเขาบอกว่าผิวเหมือนผลกล้วยหอม นะ ซึ่งพระอานนท์จะบอกผู้เจ้าในการปรารภการตายของพระภักขุณะ พระภักขุณะเนี่ย นอนดิ้นทุรนทุรายก่อนตายผู้เจ้าก็เลยไปแสดงธรรมให้ บอกภักขุณะทนไหวไหมบอกทนไม่ไหวพระเจ้าค่ะ ภักขุณะตั้งใจฟังธรรมนะ แล้วพระเจ้าแสดงธรรมเสร็จก็จากไป พระอานนท์บอกว่า หลังจากพระผู้มีพระภาคเจ้าจากไปได้ไม่นานภักขุณะก็ทำกาละลงแต่ชีวิตวันผ่องใสยิ่งนัก พระเจ้าบอกภักขุณะไม่ผ่องใสได้อย่างไร ก่อนเขาฟังธรรมเนี่ยเขายังไม่ได้อะไรเลยศูนย์เลยปุถุชน นะ แต่หลังจากฟังธรรมแล้วเนี่ยภักขุณะละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้ บอกอานนท์อานิสงส์6ประการของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต ถ้าละสังโยชน์5ไม่ได้จะละได้ถ้าละสังโยชน์5ได้แล้วจะได้เป็นอรหันต์ ใน2กลุ่มนี้จะมี3ลักษณะ ที่เหมือนกันจึงตรัสเป็นอานิสงส์6ประการ 1. ได้ฟังต่อหน้าพระศาสดาโดยตรง 2. ได้ฟังจากสาวกที่นำคำศาสดามาถ่ายทอด 3. ตัวเขาเนี่ยระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เอง นะ 3 คุณสมบัติตัวเนี้ยพระเจ้ายืนยันว่าสิ้นสังโยชน์5สิ้นสังโยชน์5เนี่ยคือก็ไปเกิดในภพ เทวโลกอีกคราวเดียวแล้วจะปรินิพพานในภพนั้น ก็เหลือเกิดอีกคราวเดียวก็ยังดีอ่ะยังคุ้มยังไงปรินิพพานแน่นอน นะ เลยโสดาบันอีก นะ อินทรีย์ของคนก่อนตายเนี่ยมันจะแก่กล้าโยมทำไมมันบรรลุธรรมเร็วเพราะคนก่อนตายมันตายจริงโยมฟังตอนนี้ยังเฉยๆแต่ถ้าโยมกำลังจะตายเนี่ย ฟังคำพุทธเจ้าเข้า บอกรูปไม่เที่ยงเวทนาเข้าเลยเข้าใจหมดเลยและจะตั้งใจทำทันทีเลย นะ อาตมาก็เคยไปบอกกับคนตายหลายคนตายคามือมา พอควรเหมือนกัน อาการเดียวกันจะตายสงบโยมที่กำลังดิ้นๆอยู่เนี่ยเงียบเลยนะ มันจะนิ่ง แล้วลมหายใจที่ฟึดฟัดตาที่ลุกโพงเบิกกว้างเนี่ยจะนิ่งสงบลง แล้วจังหวะการหายใจเขาจะสม่ำเสมอเขาจะเริ่มทำได้ทันที แล้วเราจะพูดคำพุทธเจ้าไปเรื่อยๆพูดคำพุทธเจ้าเรื่อยๆนะ ถ้าโยมพูดไม่ได้โยม เอาเครื่องเล่นซีดีอะไรก็ได้เปิดคำพุทธเจ้าให้เขาฟังเรื่อยๆนะ เราจะมีเครื่องเล่นเล็กๆอ่ะที่เปิดคำพุทธเจ้าเราอัดใส่ไว้16กิกนะโยมเปิดให้ฟังได้ตลอด แล้วโยมจะสังเกตอาการว่าคนตายจะตายสงบมากแล้วตายเมื่อไหร่ไม่รู้เลยนิ่งมาก เขาจะทำสมาธิไปได้เลยจิตจะนิ่งละเอียด แล้วทีเนี้ยญาติ ไม่เสียใจเลย เพราะพอรู้พระสูตรนี้แล้วญาติดีใจด้วยซ้ำตายแล้ว ได้สุทธาวาสแล้วสบายแล้วนะ เหลือเรายังไม่ได้นะเสร็จเลย ทุกคนจะขวนขวายแล้วนะจะทำยังไงให้ รู้สุตตะพุทธเจ้าให้มากนะ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่จากศูนย์มาเลย แล้วพุทธเจ้าบอกเลยว่าการบรรลุธรรมของเขาเนี่ยตอนนี้กับคนบรรลุธรรมแล้วแม้100 ปีไม่มีความต่างกัน นะ มีพระสูตรยืนยันหมด นะ อีกวิธีหนึ่งที่ง่ายๆก็คือการละความเพลิน โยมคอยละความเพลินเรื่อยๆเวลาจิตมันคิดอะไรเยอะๆเนี่ยคอยทิ้ง คอยทิ้งเรื่อยๆแล้วก็อยู่กับลมหายใจ อยู่กับลมหายใจเนี่ยชั่วแป๊บเดียวเนี่ย น้อยที่สุดแค่ไหน หาเกณฑ์เลย พุทธเจ้าบอกยิ่งทำมากยิ่งดีน้อยสุดแค่ไหนพุทธเจ้าบอกลัดนิ้วมือเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้ จากพระสูตรไหนจากพระสูตรที่พระเจ้าบอกว่าถ้าภิกขุเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือ เรากล่าวว่า เป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานทำตามคำสอนของพระศาสดาปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มากซึ่งอานาปานสตินั้นเล่า ยิ่งมากยิ่งดี นี่คือเกณฑ์น้อยสุด นะ แล้วให้ทำวันละกี่ครั้ง จากพระสูตรไหนจากพระสูตรที่พระเจ้าบอกว่า เปรียบเหมือนชาวร้านตลาด นะ จัดแจงการงานอย่างดีที่สุดในเวลาเช้าในเวลากลางวันและในเวลาเย็นให้ทำสมาธิวันละ3เวลา โยมตั้งไว้ก็ได้ว่า1เดือนต่อไปนี้เราจะรู้ลมหายใจวันละลัดนิ้วมือ3เวลาเช้ากลางวันเย็น โยมทำได้1เดือนต่ออีกเดือนที่2ขอสัก2นาที3นาทีค่อยๆขยับขึ้นไป ต่อไปจะเกิดเป็นอนุสัยความเคยชิน นะ สิ่งนี้คือสตินั่นเองสติที่เราเรียกกลับมา ไม่ให้จิตเพลินกับอารมณ์ แล้วตรงนี้โยมไม่ต้องกังวลเลยว่าตายแล้วจะไปไหน อริยบุคคลแน่นอน เพราะเรามีการฝึกฝน มีการได้สดับในคำพุทธเจ้าตลอดเวลา โยมเดินทางไปต่างประเทศนะนั่งเครื่องบินเนี่ย 4-5 ชั่วโมงเนี่ยเปิดใส่หูฟังเลยพุทธวจนะตลอด โยมนั่งรถทัวร์ไปต่างจังหวัด 4-5 ชั่วโมงเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาเปิด คำพุทธเจ้าฟังตลอด แล้วคำพุทธเจ้าโยมฟังเรื่อยๆติด หลายคนมาบอกอาตมาติดฟังทั้งวันเลยฟังไม่รู้เบื่อคำพุทธเจ้าเนี่ย จะเป็นคำที่ไพเราะลึกซึ้งยิ่งฟังยิ่งได้ความรู้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆฟังซ้ำไม่เสียประโยชน์นะ นี่เป็นอย่างนี้ นะคงพอได้นะคำตอบนะละความเพลินเรื่อยๆตั้งจิตไว้ในกายหลักสำคัญเนี่ย ตั้งจิตอยู่กับกายสำรวมอินทรีย์กายคตาสติ โยมทำงานก็ทำได้ พุทธเจ้าบอกเลยอริยบุคคลเนี่ยขยันทำงานนะจะขวนขวายในกิจน้อยกิจใหญ่ที่พึงกระทำที่ควรกระทำ ขณะเดียวกันความเพ่งเล็งกล้าในอธิศีลสิกขาจิตตสิกขาปัญญาสิกขาก็มีแก่คนคนนั้น นี่คือคนที่เป็นอริยะขั้นโสดาบัน เขาจะขยันทำการงานเนี่ยแต่ขณะเดียวกันก็ดูศีลเข้าไปด้วยดูการทำงานของจิตเข้าไปด้วย นะมีปัญญาด้วยเห็นการเกิดดับไปด้วย พระเจ้าเรียกอย่างว่าสติอธิษฐานการงานทำงานมีอย่างมีสติเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ ใจจดจ่ออยู่กับการทำงานงานทางโลกก็จะดีงานทางธรรมก็จะได้สองอย่างเลย คนเราเจริญสองทางได้ไม่ใช่เจริญทางธรรมอย่างเดียวแล้วทางโลกจะแย่ พระเจ้าบอกว่าคนเราเจริญด้วยบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกร ทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษ ขณะเดียวกันเนี่ย เจริญด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา คนคนนี้เอาดีทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมได้ นะ <coughs> ต้องอย่างนี้ รวยด้วยเป็นอริยบุคคลด้วย มียศด้วย ได้ครบเลยครบเครื่อง นะ อีกอันหนึ่งที่โยมน่าจะทราบคือเหตุแห่งการสมปรารถนา นะ เราอยู่ในระบบราชการเนี่ยเราปรารถนาทั้งนั้น อยากได้ยศได้ตำแหน่งได้หน้าที่การงานที่ดี นะ ได้นายที่ดีได้ลูกน้องที่ดี นะ จะสมปรารถนาได้ต้องสร้างเหตุอะไรผู้เจ้าบอก5อย่าง โยมไปสร้างอย่างอื่นไม่ได้ผล ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา เหตุแห่งการสมปรารถนาผู้เจ้ายืนยันไว้เลย นะ นี่ ปรารถนาได้ทุกเรื่อง อยากจะได้ โภคทรัพย์ทางโลกก็ได้ ได้ยศได้อายุยืนได้ ตายแล้วเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ได้ จนกระทั่งถึงการสิ้นอาสวะได้หมด นะ5อย่างแค่นั้นเอง ศรัทธาผู้เจ้าชี้ไปที่พระพุทธเจ้าเธอต้องศรัทธาพระเจ้า แบบอย่างลงมั่นเลย อย่างที่สองเนี่ย ศีลผู้เจ้าชี้มาที่ศีลห้า อย่างที่สามสุตตะก็คือฟังคำผู้เจ้ามาก อย่างที่ห้าจาคะ ก็คือเสียสละโดยวางจิตปราศจากความตระหนี่ อย่างเดียวเลยละความตระหนี่เวลาโยมให้ทานทุกครั้งเนี่ยตั้งใจว่าเราจะละความตระหนี่อันเป็นมลทินในจิต นะความหวงแหนความยึดถือนะอันนี้เป็นของเราเป็น ตัวเราของเราเนี่ยพยายามสละฝึกสละออกทีละนิดทีหน่อย สละตามกำลังโยมนะ ดังนั้นการสละผู้เจ้าไม่ได้ให้สละหมดเนื้อหมดตัวนะ การสละทรัพย์เนี่ยผู้เจ้าบอก อันดับแรกเนี่ยเลี้ยงดูตัวเองก่อน พ่อแม่นี่ทีหลังนะ ตัวเองก่อนเลยผู้เจ้าเนี่ยบอกเลี้ยงดู ตัวเองมารดาบิดา บุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรนี่คือฐานะที่หนึ่ง ฐานะที่สองบอกทำตนให้ปลอดภัยจากอันตราย โยมจะมีรถมีบ้านทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยในโลกเนี่ยได้ อย่างที่สามเนี่ย แบ่งปันให้กับสังคม นะช่วยชาติ ช่วยเหลือญาติมิตรมิตรสหาย อันที่สี่ให้แก่สมณพราหมณ์ ดังนั้นเนี่ยสมณพราหมณ์เนี่ยให้สุดท้ายเลย อันดับแรกเลี้ยงดูตัวเราก่อนครอบครัวคนในครอบครัวของเรา แล้วก็ขยับมาญาติมิตรแล้วก็สังคม นะ นี่คือฐานะ ของการใช้จ่ายทรัพย์ และเหตุสมปรารถนาข้อที่5ก็คือเรื่องของปัญญา คือการละนิวรณ์5ง่ายๆคืออยู่กับลมหายใจเรื่อยๆเนี่ยปัญญาจะมา ถ้าจิตฟุ้งซ่านเนี่ยปัญญาไม่มาโยมจะทำไงให้ตัวเองฉลาดหรือลูกน้องฉลาด ให้จิตเนี่ยตั้งมั่นเยอะๆฝึกเข้าบ่อยๆนะแล้วปัญญาจะมาเองผู้เจ้ายืนยันตรงนี้ นะ มีใครจะซักถามเพิ่มเติมไหม
ท่านครับเรียนถามครับที่วัด รับบาตรกี่โมงครับออกพระออกบิณฑบาตกี่โมงและฉันกี่โมงครับ
พระออกบิณฑบาตประมาณ 6 โมงถึงช่วง7 โมงเนี่ยโยม นะ ช่วง6 โมงถึง7 โมง ก็ถ้ามาที่วัดจะใส่บาตรที่หน้าวัดก็มารอได้ประมาณสัก โมงไปแล้วเนี่ยนะ7 โมงไปแล้วหรือโมงครึ่ง ได้ พอดีแก่เวลาไหม ลองดู
มีอีกสักคำถามไหมครับ เผื่อยังคาใจอยู่ โอเคครับเชิญ
เชิญ
ครับกราบ นมัสการคุณท่านครับ ผมพันเอกสยนาถ ธรรมวงศ์เตรียมทหารรุ่นที่5ครับ มีความสงสัยอยู่2เรื่องนะครับ เรื่องแรกเกี่ยวกับเรื่องบทสวดมนต์ครับ
อ่าฮะ
บทสวดมนต์ก่อนนอน
อืม
แล้วก็เรื่องที่2คือ การแขวนพระเครื่องครับ
อ่าฮะ อืม คือ บทสวดมนต์เนี่ยโยม จริงๆแล้วเราพุทธเจ้าใช้คำว่าสัจชายะไม่จากใช้คำว่ามนต์มนต์เนี่ยในบาลีมาจากคำว่ามันตะมันตาเป็นความรู้ของพราหมณ์ไตรเพศ บท คำสวดเนี่ยพุทธเจ้ามีภาษาของพระองค์อยู่แล้วเรียกว่าสัจชายะ สัจชายะเป็นการใช้ปากเนี่ยพูดคำพระพุทธเจ้านะ ดังนั้นในบาลีจะใช้คำว่าสัจชายะคือสาธยายธรรม ใช้ปากสาธยายคำพุทธเจ้าออกไป นะ พระพุทธเจ้าไม่ ได้กำหนดว่าบทอะไรเป็นบท ในการสวดสาธยายธรรม คำที่หลุดจากปากพระเจ้าดีหมด แต่เรามาสังเกตว่า พระพุทธเจ้า สวดอะไร เวลาพระเจ้าอยู่วิเวกหลีกเร้นผู้เดียวเนี่ยมีพระสูตรที่พระเจ้าสาธยาย ปฏิจจสมุปบาท นะอิทัปปัจจยตา อิทัปปัจจยตาเนี่ย4บรรทัดเองโยม อิมัสสมิงสติทางโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปปาทาอิทังอุปสติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสนิโรธา อิทังนิรุชติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ได้แก่อะไรเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป ไล่มาเรื่อย ผู้เจ้าสวดเหตุเกิดของความตาย และเหตุดับของความตาย ตายเกิดมาได้ยังไงและตายจะดับไปได้ยังไง นี่คือบทที่ผู้เจ้าสวด ดังนั้นถ้าเราจะ สวดตามผู้เจ้า ซึ่งพระองค์บอกเลยว่าอริยบุคคลเนี่ยแม้ตถาคตจะก้าวลงไปในหล่มโคลนเขาจะก้าวตามอย่างไม่มีข้อสงสัย เดินตามรอยพระบาทพระศาสดา นะ เราก็สวดตามพระเจ้าเลยแค่นี้ ก่อนนอน5นาทีตื่นมา5นาทีได้ สวดจริงๆพระเจ้าก็ไม่ได้บัญญัติว่าจะต้องก่อนนอนหรือตื่นนอนสวดเมื่อไหร่ก็ได้ที่โยม เห็นว่าเหมาะสม นะ คือเพื่อการทรงจำคำพระเจ้าให้ได้อย่างมั่นคง นะ นั้น เราทำหนังสือสาธยายธรรมขึ้นมาเนี่ย นะ เพราะอำนาจแห่งประโยชน์อะไรผู้เจ้าตรัสไว้7พระสูตร ไม่ต้องไปแต่งอะไรใหม่ ประโยชน์ของการสวดมนต์คืออะไรสาธยายธรรม นะ ประโยชน์การสาธยายธรรม นะ ผู้เจ้าบอกแล้วว่าเพื่อความตั้งมั่นของพระสัทธรรมพระสูตรที่1พระสูตรที่2เป็นเครื่องให้ถึงวิมุตติพระสูตรที่3เป็นอาหารของความเป็นภูสูตร พระสูตรที่4เป็นองค์ประกอบของการเป็นบริษัทที่เลิศ พระสูตรที่5ทำให้ไม่เป็นมลทิน6เป็นบริขารของจิตเพื่อความไม่มีเวรไม่เบียดเบียน7เป็นเหตุให้ละความง่วงได้นี่คือประโยชน์ของการสัจชายะสาธยายธรรม ที่สำคัญคือข้อที่2เป็นเครื่องให้ถึงวิมุตติ ถึงวิมุตติได้ด้วยการสวดคำตถาคตไม่ใช่คำแต่งใหม่นะ องค์5ของการสวดคำพุทธเจ้าและเข้าถึงวิมุตติคืออะไร สวดคำพุทธเจ้าเข้าใจเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่น นี้เป็นการสัจชายะที่เป็นไปเพื่อวิมุตติ นะ ดังนั้นอันดับแรกเลยโยมหยิบอะไรมาสวดอันดับแรกก่อน ดังนั้นถ้าเป็นคำแต่งใหม่พุทธเจ้าไม่ได้รับรองนะ รับรองเฉพาะคำของตถาคตตถาคตภาสิทธิ์เท่านั้นและโยมจะได้อานิสงส์ตามนี้ทั้งหมดนะเข้าถึงวิมุตติได้ อันนี้ส่วนเรื่องของพระเครื่องเนี่ย <coughs> จริงๆมันเป็นสิ่งที่คลาดเคลื่อนกันมานาน ถ้าโยมเนี่ยมีสิ่งเหล่านี้โดยที่โยมไม่คิดว่าสิ่งเหล่านี้โดนบันดาลอะไรได้ เพียงแค่ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันก็ไม่มีปัญหาอะไร นะ แต่เพราะว่า คนที่ เห็นโยม ทำอย่างนี้หรือว่าโยมเนี่ยกราบไหว้ สิ่งเหล่านี้เรื่อยๆเขาก็เลยนึกว่าโอ้สิ่งเหล่านี้นี่ คงจะโดนบันดาลอะไรได้ กลายเป็นของขลังของศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา ตรงเนี้ยมันคือมิจฉาทิฏฐิตรงนี้ มิจฉาทิฏฐิในเรื่องของกรรม4อย่างเพราะอะไร 1. สุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาล มีเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์บันดาลนี้ผู้เจ้าตรัสว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิแบบที่1อย่างที่2คิดว่าสุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากตนเองบันดาลผิดอีก เพราะว่าตนเองเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติเป็นเพียงสายปฏิจจสุบาท นะธรรมชาติที่อาศัยการเกิดขึ้นเท่านั้น มิจฉาทิฏฐิแบบที่3สัตว์จะคิดว่าสุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่น อย่างที่4คิดว่าเกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุ แต่เราจะทราบแล้วว่าธรรมทั้งหลายเกิดมาแต่เหตุ ถ้าดับที่เหตุธรรมนั้นจะดับด้วย ความตายเกิดแต่เหตุคือการเกิดถ้าดับการเกิดการตายจะดับด้วย โสดาบันจะรู้ธรรมอันเป็นเหตุและรู้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ นี่คือโสดาบัน ดังนั้นโสดาบันจะไม่สนใจเรื่องเครื่องรางของขลัง เพราะว่าพึ่งตนพึ่งธรรมได้แล้ว ไม่พึ่งพาอย่างอื่น เพราะเชื่อว่าไม่มีอะไร ที่จะช่วยเราได้ที่หลบภัยจากมารของโสดาบันคืออะไร ทำสมาธิเข้าฌาน1 2 3 4หรือการตั้งจิตไว้ในกาย ผู้เจ้าเรียกกายคตาสติ ถ้าโยมมีอันตรายใกล้จะถึงชีวิต โยมรีบตั้งจิตไว้ในกายเพราะผู้เจ้าบอกว่านี่คือที่หลบภัยจากมาร มารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้ พระองค์เปรียบเทียบเทวดากับอสูรรบกันเมื่อฝ่ายใดแพ้อีกฝ่ายหนึ่งจะรีบกลับเข้าสู่ภพของตนอีกฝ่ายจะทำอันตรายไม่ได้ พระองค์จึงบอกว่าการเอาจิตกลับมาสู่ภพของตนคือกายนี้ จะทำให้ มารคือความตายทำอันตรายเธอไม่ได้นะคำว่ามารมีหลายนัยยะหลายความหมายอกุศลนะพวกเทวดามิจฉาทิฏฐิหรือแปลว่าความตายนะ และเราสามารถได้ถึงอริยบุคคลด้วยผู้เจ้าบอกว่ากายคตาสติคือการเอาจิตตั้งอยู่ในกายเนี่ย อันชนเหล่าใดไม่หลงลืม อมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม คนที่ตั้งจิตไว้ในกายก่อนตายได้อมตะแน่นอนนี่ผู้เจ้ารับประกันไว้ หลักง่ายๆพระสูตรง่ายๆแบบนี้บรรทัดเดียวอย่างนี้โยมทรงจำให้ได้เลย แล้ว จำให้แม่นท่องให้ได้พูดให้ได้บรรทัดเดียวนะก่อนตายระลึกให้ได้ว่าเราจะตั้งจิตไว้ในกาย นะ สามารถเป็นอริยบุคคลได้ นะ ดังนั้นตัวของ พระเครื่องไม่ได้ช่วยให้โยม ได้ความเป็นมงคลหรือว่ารอดตาย นะหรือว่าได้อะไรขึ้นมาเพราะ กรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล ไม่มีก้อนดินศักดิ์สิทธิ์บันดาล ไม่มีน้ำศักดิ์สิทธิ์บันดาล สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเป็นคนบอดไร้จักขุพระเจ้าบอก เขาคิดว่ามีน้ำศักดิ์สิทธิ์เมื่อไล่มนต์ไปแล้วเนี่ยน้ำศักดิ์สิทธิ์ เขาคิดว่ามีแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์มีท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ผู้เจ้าเดินไปท่าน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพวกพราหมณ์ พราหมณ์เดินสวนผู้เจ้ามาถามว่าสมณะโคตมะ จะไปปลงบาปด้วยน้ำสงสนานด้วยน้ำหรือ ผู้เจ้าตอบว่ายังไง พราหมณ์ประโยชน์อะไรด้วยน้ำจะทำอะไรแก่เราได้ นะ ไม่รู้จักน้ำโดยความเป็นน้ำน้ำมันเป็นธาตุตามธรรมชาติไม่รู้ชัดแจ้งซึ่งดินโดยความเป็นดิน มันเป็นแค่ดินมันเป็นธาตุตามธรรมชาติมันช่วยอะไรไม่ได้ ดังนั้นอาตมาอยากให้โยมเนี่ยปรับใหม่ ดังนั้น ทหารเนี่ยออกไปรบเนี่ยโยมเราต้องให้ เครื่องรางของขลังที่ดีที่สุดเนี่ยคือกายคตาสติ ไม่ใช่ไปให้ก้อนดินเขาอะ เพราะมันคุ้มครองไม่ได้ก้อนดินมันคุ้มครองไม่ได้เราต้องให้สิ่งที่คุ้มครองเขาได้จริง นะ ให้เขารู้ว่าเอาจิตอยู่กับกายนะ แล้วจะรอด นะสติมันจะกลับมามันจะไม่ฟุ้งซ่านเราต้องให้สมาธิเขา ให้สิ่งที่มันได้ผลจริงไง ตามพระพุทธเจ้า นะทั้งนี้เราไม่ได้เอาตามใครเราเอาตามพระพุทธเจ้า และจริงๆมีหน่วยทหารหลายหน่วยที่ อย่างของพลตรีอะไรที่มทบที่สกลนคร <coughs> ตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่มทบอุดรละ ก็ ทั้งค่ายเนี่ยก็สวดปฏิจจสุบาทให้ฟังพุทธวจนะทั้งค่ายเลย แล้วเขาก็ให้ทหารท่องปฏิจจสุบาททั้งหมดเลยนะ ก็ทำได้ดีเลยไปได้ดีนะ นั้นหลายๆที่กำลังปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะก็อยากให้พวกเราเนี่ยได้ความเป็นพุทธที่แท้จริงนะอาตมาก็ไม่ได้ลบล้างศรัทธาใครใครศรัทธาแบบไหนก็ตามสะดวก แต่ถ้าคิดว่าอยากจะศรัทธาพุทธเจ้าและอยากจะรู้ว่าพุทธเจ้าสอนอะไรจริงๆ ก็จะได้เลือกได้นะเลือกชีวิตของเราได้นะ